โอเคตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนะนะครับนะ ก็จะมีทั้งหมด4เส้นค่อนข้างจะยากนะครับอันดับแรกเริ่มที่เส้นซ้ายมือก่อนนะครับ ซ้ายไปขวา1สั้นๆต่อมา2นะครับ แล้วก็3นะครับ4นะครับ สำหรับตัวนะเนี่ยถ้าพูด2ครั้งนะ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 ครับจะเป็นเลข7นะครับจะมีความหมายว่าเลข7ในภาษาญี่ปุ่นนะครับนะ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 ครับ1เฮ้ยผิด1ไม่สวยเอาใหม่1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โอเค สำหรับนะนะครับต่อไปก็จะเป็นนินะครับสำหรับนิก็จะแปลว่าเลข2ในภาษาญี่ปุ่นนะครับตัวนิ มีทั้งหมด3เส้นนะครับ เส้นแรกก็เริ่มจากทางด้านซ้ายโดยลากจากบนลงล่าง1อย่างนี้นะครับ2นะครับ3โอเค ต่อไปนะครับ <coughs> พื้นที่ไม่พอ น่าจะยังได้อยู่1 2 3ต่อมา1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นตัวหนุนะครับหนุ ลากจากซ้ายบนนะครับเส้นซ้ายก่อนนะ1 2หนุนะครับเส้นที่2จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันลาก ตรงนี้บนลงล่างใช่ปะแล้วมันก็ไม่หยุดเลยมันมานี้มันก็วน ทับตรงนี้อีกทีนึงวนแล้วขีดทับตรงนี้อีกทีนึง ยากนะครับเส้นนี้ ผมเองก็ซ้อมอยู่หลายรอบสมัยเรียน1 2นะครับ1 2 1เฮ้ย1 2ตัวต่อไปนะครับ เนะนะครับทุกคนอาจจะเคยได้ยินเนเน่จัง ตัวละครในชินจังจอมแก่นนะครับ ก็ เวลาเขียนก็เขียนด้วยตัวนี้แหละครับเนเน่นะครับ ก็จะมีทั้งหมด2เส้นนะครับ เส้นแรกจากบนลงล่างนะครับเส้นซ้ายตรงๆเลย1 2 1 2 1 2 1 2นะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นตัวโนะนะครับโนะนะครับ ตัวนี้มี1เส้นนะครับ คล้ายๆดอเด็กในภาษาไทยเวลาเราเขียนวัดนะ โนะนะครับ โนะนะครับ 1ท่องในใจผิดป่ะดันไปท่องเป็นโนะ ก็คือ1เส้นนะครับ1โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เราเรียนตัวอักษร Hiragana เนี่ยไปทั้งหมด5ตัวแล้วนะครับได้แก่วรรคอะวรรคคะวรรคซะวรรคทะแล้วก็รอบนี้รอบล่าสุดนะครับเราได้เรียนวรรคที่5ไปวรรคนะนะครับนะนินุเนะโนะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ